ใครเป็นคนเอาเงินหมวยไป
แกหรือเปล่าเอาของลูกไปอ่ะ
เปล่าไม่รู้เรื่อง
แล้วเป็นไงบ้างชีวิตมหาลัย
ก็ดีอ่ะ
ไว้ปีหน้านะถ้าฉันเก็บเงินได้อ่ะจะตามไปเรียน
จะเบี้ยวเหรอลุง
มีอะไรอ่ะพี่กัน
พ่อแกติดเงินพี่สามพันถ้าไม่จ่ายพี่จะแจ้งตำรวจมาจับแล้วนะ
เหม็นเหล้าไว้แก
หุบปากไปเลยเสียไพ่ไปแล้วสิ
วันวันเอาแต่กินเหล้าเป็นหุ้นส่วนร้านเหล้าหรือไง
แกก็เอาแต่แทงหวยเล่นไพ่แทงตั้งแต่หนึ่งถึงร้อยไม่เห็นถูกเลย
ใครเป็นคนเอาเงินหมวยไป
นั่นมันเงินที่หมวยได้ทุนมานะเอาไปได้ไงอ่ะ
แต่เอกแกหรือเปล่าเอาของลูกไปอ่ะ
เปล่าฉันไม่รู้เรื่อง แกนั่นแหละฉันเห็นชอบเข้าห้องลูก
นี่พ่อกับแม่แกทะเลาะกันอีกแล้วใช่ไหม
เงินทุน
ทุนที่ได้มาเมื่อวันก่อน ทำไมอ่ะมีอะไรหรอ
ฉันเอามันใส่ไว้ใต้หมอน แต่พอกลับมาดูอีกที มันเหลือแค่สองร้อย
วาย เงินหาย แล้วใครเอาไปล่ะ
ฉันก็เก็บไว้กินวันละร้อยได้สักสองอาทิตย์ ฉันได้มาแค่วันเดียวอ่ะก็มีคนในบ้านเอาไปแล้ว
พูดยากเลยอ่ะ แต่ฉันขอปลอบใจแทนแล้วกันนะ แต่ไม่ขอออกความคิดเห็นแล้วกัน
บ้านฉันเป็นแบบนี้ พ่อก็ขี้เหล้า แม่ก็ผีพนัน พวกเขาส่งฉันเรียนจบไม่ได้หรอก
รู้สึกผิดแล้วสิเราจะเอามาคืนอ่ะ
แหม แกก็เอาด้วยไม่ใช่หรือไง ตอนฉันมาเอาอ่ะ มีเงินแค่เจ็ดร้อย ไม่ใช่ว่าเอาไปก่อนหน้านี้แล้วเหรอ
ทำไงได้อะ
ช่วยหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยหน่อยนะคะ
เดี๋ยวเข้าเลยไหม หมวย
แกรู้จักด้วยเหรอ
หมวย
มาเดือ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ เรียนมหาลัยยุ่งๆอยู่อะสิ
แกมาแจกใบปลิวเหรอ แล้วไหนบางนาบอกแกทำงานร้านก๋วยเตี๋ยวไง
อันนั้นงานเสริมอะว่างๆฉันก็มาแจกใบปลิว แล้วเป็นไงบ้างชีวิตมหาลัย ดีไหมแก
ก็ดีอ่ะ ก็อยากให้แกไปเรียนด้วยนะ
ไว้ปีหน้านะ ถ้าฉันเก็บเงินได้อะจะตามไปเรียน
เดี๋ยวยังไงอ่ะ เอาไว้ฉันไปหาแกที่บ้านนะ ตอนนี้ฉันต้องไปเรียนแล้ว
จ้ะ
เพื่อนแกหาเงินเรียนเองเหรอ
ใช่ นางอ่ะ สู้ชีวิตมากเลยนะ
ร้านพี่สาวฉันรับเด็กพาร์ทไทม์นะ คาเฟ่ที่แกไปอ่ะ ลองไปบอกเพื่อนสิ
ถ้ามีเงินเก็บแบบนี้ทุกวัน ปีหน้าก็คงได้เรียนสักที
ฉันไม่มีเว้ย
จะเบี้ยวเหรอลุง งั้นผมไปแจ้งความนะ
มีอะไรอ่ะพี่กัน
ก็พ่อแกติดเงินพี่สามพัน ถ้าไม่จ่ายอะพี่จะแจ้งตำรวจมาจับแล้วนะ
ฉันไม่กลัวหรอกอย่ามาขู่เลย
ได้ ลุงท้าทายใช่ไหม
เออพี่ สามพันใช่ไหม
สวัสดีจ้าคนสวย
หวัดดีจ้ะไปไหนมา
ไปทวงเงินลุงเอกมาสิโคตรลำบากใจเลยกว่าจะได้เงินอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็หมวยนะสิอุตส่าห์หาเงินเก็บไว้ส่งตัวเองเรียน ได้เงินมาก็ยอมเอามาจ่ายหนี้แทนพ่อ สงสารหมวยนะแต่ฉันก็ต้องเอาเงินคืนอ่ะ
พอพูดแล้วก็สงสารหมวยมันจริงๆเจอพ่อแม่แบบเนี้ย
ก็เห็นใจแหละตัวเองขยันแทบตายแต่สุดท้ายก็ไปได้ไม่ไกลอ่ะเพราะมีพ่อแม่คอยถ่วงความเจริญ
นั่นดิ อายุก็ไม่เท่าไหร่ยังต้องดิ้นรนขนาดนี้ สงสารมันหมวยได้เรียนมหาลัยแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ต้องเรียนตามหลังเพื่อนไปเลยปีหนึ่ง
แกอะเก่งนะที่เก็บเงินส่งตัวเองเรียนอ่ะฉันนับถือจริง
งั้นหนูไปเรียนก่อนนะแม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ฟ้า ไปก่อนนะกลับบ้านดีๆ
เจอกันบ๊ายบาย แม่คะสวัสดีค่ะกลับบ้านก่อนนะคะ
ฟ้าเองก็เรียนจบแล้วนี่เห็นว่าได้งานเลยเหรอ
ใช่ค่ะป้า
ลูกทำงานแล้วก็ให้ลูกหาเลี้ยงพ่อแม่สบายเลยเนาะ
ป้าป้าพา ลุงเอกครับลุงเอก
ใครใช้ให้แกเมาแล้วไปตัดหญ้าให้แก
ดีนะที่ขาไม่ขาดอะต่อไปนี้งดเหล้างดเบียร์เลยนะพ่อ
เข็ดแล้วจ้าไม่กล้าเมาแล้ว
แกนี่สร้างแต่ปัญหาตลอดไม่อยากคิดเลยถ้าขาขาดขึ้นมาจริงๆจะทำยังไง
อย่างแกหรือจะห่วงฉัน ห่วงตัวเองขาดขาเล่นไพ่มากกว่า
พอเลย พ่อเจ็บขนาดนี้ยังทะเลาะกันอีก
และพิการอย่างเงี้ยจะทำมาหากินอะไรได้ล่ะภาระจริงๆ
ฉันยังไม่พิการเว้ยอย่ามาแช่งกันสิ
เงินก็หาไม่ค่อยจะได้ยังมาสร้างปัญหาอีก
ไม่จะบ่นอะไรนักหนา
เงียบไปเลยนะกินแต่เหล้าสร้างแต่เรื่องน่ารำคาญ
นี่ถูกหวยเหรอป้าถึงมาเปิดร้านได้
ใช่เพิ่งถูกมาได้เงินมาก็มาเปิดร้านนี่แหละแกนี่เก่งนะเดาถูกด้วย
ผมก็แค่ถามดูอ่ะไม่คิดว่าจะถูกจริงๆแล้วก็ไม่คิดว่าอย่างป้าเนี่ยจะหาเงินมาเปิดร้านได้
พาขอเงินสักสองร้อยสิ
ตื่นมาก็ขอเงินเลยนะตาเฒ่าทำไมไม่รู้จักทำมาหากินเองบ้าง
ขาฉันเป็นแบบนี้แกให้ทำอะไรถูกหวยมาแล้วเงินหมดแล้วเหรอ
ฉันก็เอาไปลงทุนใหม่ไง
ฉันก็เลิกเหล้าเลิกเบียร์ไปแล้วเมื่อไหร่แกจะเลิกเล่นหวยสักที
มันก็เรื่องของฉัน
พ่อแม่ มาทะเลาะอะไรกันต่อหน้าลูกค้าเนี่ย
อ้าว พี่นึกว่าหมวยเรียนจบแล้วซะอีก เห็นมาเดือได้ทำงานแล้วไม่ใช่เหรอ
หมวยเรียนหลังมาเดือปีนึงนะพี่แต่นี้ก็จบแล้วได้งานทำแล้วด้วย
เรียนจบแล้วต่อไปแกก็หาเลี้ยงพวกฉันได้แล้วสิ
เอ้า ป้า เพิ่งเปิดร้านได้ไม่นาน ขี้เกียจซะแล้ว
แกนี่มันเก่งเหมือนฉันเลยนะหมวยหางานที่มันได้เงินเยอะๆนะ แล้วมันรักษาฉันถ้าไม่อยากไปแบบนี้แล้ว
โหลุง หมวยเพิ่งจะเรียนจบเองนะ ไปโยนภาระหน้าที่ให้ซะแล้ว
กว่าฉันจะเลี้ยงดูมันมาได้ฉันก็เหนื่อยเหมือนกันนะต่อไปก็หน้าที่มันที่ต้องตอบแทนฉันแล้ว
ให้หมวยได้ใช้ชีวิตบ้างเถอะ แค่นี้ก็เหนื่อยมากพอแล้ว ทุกอย่างกำลังจะดีขึ้นไม่ใช่เหรอครับ ป้าก็ฟุกถูกหวยได้เงินมาเปิดร้าน ตั้งใจทำมาหากินให้เต็มที่ไม่ดีกว่าเหรอครับ เลิกเหอะ พวกหวยพวกไพ่อะ เดี๋ยวก็กลับไปลำบากอีกหรอก ไม่ใช่ทุกครั้งนะครับที่จะโชคดีอะ
พูดไปก็เท่านั้นแหละพี่หมวยพูดมาตลอดแทบไม่ฟังเลย กลับบ้านก่อนนะแม่
หูยซื้อรถใหม่แล้วเหรอฟ้า
อ๋อ ใช่ค่ะ เพิ่งถอยมาเลย
ใส่ธงใส่ทองหน้าที่การงานคงดีละสิอิจฉายายฝนเลยอ่ะได้ลูกดีแบบนี้
ก็รางวัลชีวิตอะค่ะ ทำงานมาตั้งหลายปี ต้องอัปเกรดตัวเองบ้าง อ๋อ ขอตัวก่อนนะคะ บุฟเฟ่ต์เหรอ ไปดิ กี่โมงอะ
ไงพาไปไหนมาล่ะแต่วันนี้ปิดร้านเหรอ
ก็ไม่ได้ไปไหนหรอกที่เดิมแหละ วันนี้ปิดร้านน่ะขี้เกียจ
เออพาวันก่อนน่ะฉันเจอลูกสาวแกนะได้ทำงานแล้วล่ะสิ
ใช่จ้ะทำงานแล้ว
แต่งตัวสวยมากๆเลยได้ข่าวว่าทำบริษัทดีๆด้วยไม่ใช่เหรอหมวยนี่มันเก่งนะสู้ชีวิตจนได้ดีฉันน่ะนับถือใจมันจริงๆเลยนะ
แกจะไม่ไปจริงๆเหรอหมวย หาความสุขให้ตัวเองบ้าง เหนื่อยมามากพอแล้ว
ก็เพราะเหนื่อยนี่แหละฉันไม่อยากเดินทาง
ตอนนี้แกเองอ่ะก็หาเงินได้ตั้งเยอะ ไม่คิดจะเอาไปใช้บ้างเหรอ
มันมีเรื่องจำเป็นมากกว่านั้นที่ต้องทำอ่ะฉันต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในบ้าน
แม่แกอ่ะก็เปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่หรือไง ไม่ได้กำไรเลยเหรอ
เปิดเปิดปิดปิดขายได้ก็หมดพอไม่มีเก็บพ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรง ยังดีถึงเขาจะไม่ทำอะไรก็ไม่สร้างเรื่องเพิ่มงดเหล้างดเบียร์ได้แล้ว วันก่อนแม่ฉันก็ถามทำงานมาตั้งนานไม่ซื้อทองมาใส่ไม่ซื้อรถขับบ้างเหรอ ใจฉันก็อยากได้นะแต่ว่ายังไม่พร้อม
แล้วเมื่อไหร่จะพร้อมล่ะ
ไม่รู้ดิสักวันละมั้ง ฉันก็หวังว่าพ่อแม่ฉันคงคิดได้
ฉันละอายใจว่ะ เป็นพ่อที่ไม่ได้เรื่อง เห็นลูกเหนื่อย แล้วก็สงสารลูก
แกก็คิดเรื่องนี้อยู่เหมือนกันเหรอ
อืม ลูกก็หน้าที่การงานดีแล้ว แต่ไม่ได้ใช้ชีวิตของตัวเองสักที พ่อต้องมาทำเพื่อเราสองคน
ชาวบ้านพากันชื่นชมลูกสาวเราว่าเก่ง ว่ารักดี แต่เราเองอ่ะไม่เคยชื่นชมลูกเลย มีแต่สร้างปัญหาให้เขา ฉันเองก็ละอายแก่ใจเหมือนกัน
ทำไมวันนี้คุยดีกันได้ล่ะ
หมวยวันนี้เหนื่อยไหมลูก
หิวข้าวไหมลูก เดี๋ยวพ่อไปทำกับข้าวให้
ทำไมวันนี้พ่อกับแม่มาแปลก หรือว่าอยากได้อะไร
แม่กับพ่อคุยกันแล้ว รู้ว่าหมวยเหนื่อยมาตลอด เราสองคนอยากขอโทษลูก ที่ผ่านมา เราเป็นพ่อกับแม่ที่ไม่ได้เรื่องเลย
พ่อก็ด้วยลูกที่ทำให้หมวยลำบาก พ่อขอโทษด้วยนะ
พ่อ แม่หมวยไม่ได้ต้องการคำขอโทษ เพราะหมวยไม่เคยโทษพ่อกับแม่เลย ถึงจะเคยโกรธเคยน้อยใจไปบ้างหมวยขอเปลี่ยนจากคำขอโทษเป็นคำอวยพรแทนได้ไหม
จ้าลูก แม่ขออวยพรให้หมวยมีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะลูก
พ่อขอให้หมวยสุขภาพแข็งแรง และแคล้วคลาดปลอดภัยทุกเรื่องนะ
ขอบคุณค่ะ
ตาเอก เอาไปเสิร์ฟหน่อย
นี่ป้าแถมพิเศษเลยนะ ขอบใจนะที่มาอุดหนุน
สองลุงป้านี่เขาดูเปลี่ยนไปเนาะ
นั่นสิ ตั้งใจทำมาหากินกันน่าดู
สงสัยจะคิดได้แล้วมั้ง
นี่เอาจานไปเรียงเข้าที่หน่อย
ถึงว่าช่วงนี้แกดูสดใส พ่อกับแม่แกหันมาทางสว่างแล้วใช่ไหมล่ะ
แต่ก็ยังซื้อลอตเตอรี่อยู่นะ งวดละใบสองใบ ไม่หนักเหมือนเมื่อก่อน
ฉันคิดว่าแกจะไม่มีวันนี้แล้วนะ ต่อไปเนี้ย แกก็สบายแล้ว จะได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองสักที
ฉันก็ยังคงต้องดูแลเขาต่อไปแหละ แต่แค่ไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
เป็นเพราะความกตัญญูของแกนั่นแหละ ที่ทำให้แกมาไกลได้ขนาดนี้ รวมถึงความขยันและก็อดทนด้วย
เป็นเพราะว่าฉันมีเพื่อนที่ดีแบบแกด้วย คอยรับฟังแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้ตลอด ขอบคุณนะ
จ้า ไป แม่แกรอแล้ว ไป
ไป
อ้าวยายหมวย เหนื่อยไหมลูก กินอะไรมาหรือยัง
หิวมากเลยอ่ะแม่
นั่งก่อนสิลูก มะเดื่อด้วย เดี๋ยวแม่ทำให้กินนะ
จ้ะแม่